ครับเมื่อเราเมื่อเราได้เซฟภาพไปแล้วนะครับ เมื่อเราได้เซฟภาพไปแล้ว เราจะเรียกดูนะครับ ผมเราก็เข้ามาที่ ตัวนี้ครับ เข้ามาที่ตัวนี้ที่ setting นะครับที่ Camera นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ ตัว base ตัวนี้ครับ อ่า แต่ตัวนี้ให้เรา คลิกไปที่นี่ครับ แล้วเราก็ search หา ปั๊บเราก็จะได้ภาพที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้ครับขึ้นมานะครับ แต่แนะนำนะครับผมวิธีนี้ พยายามอย่าใช้กับโหมด trigger ที่เป็น internal trigger นะครับ ให้เปลี่ยนให้เป็น external trigger ก่อนนะครับ เพราะว่าการที่เราทำการบันทึกภาพตรงนี้ครับ เวลาเราทำ setup หรือว่า หรือว่าแก้ไข อะไรปุ๊บเนี่ยครับ ตัวกล้องอ่ะจะ run แบบ live view จะ run แบบว่าถ่ายภาพอัตโนมัติ แล้วภาพที่โดนถ่าย ในเมื่อในในในการทำ setup นะครับ มันจะโดนถ่ายไปเรื่อยๆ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 เลยครับ ผมแนะนำนะครับ หรือไม่ก็ ให้ ปิดโหมดตรงนี้ไว้ครับ ให้เป็น external trigger หรือ ปิดตรงนี้ครับ save image ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการแก้ไขหรือปรับแต่งนะครับผม วิธีนี้น่าจะดีที่สุดไม่งั้นนะครับ ไฟล์ที่เราจะใช้ครับ มันจะเยอะขึ้น เดี๋ยวผมให้ดู เมื่อกี้ผมเซฟไปห้าภาพใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้ภาพแบบมันค่อนข้างเยอะมาก เห็นไหมครับ ว่ามันเยอะมาก เยอะจนมีหลายหน้าเลย เห็นไหมครับ เนี่ยมันมีสิบสาม สิบสามหน้าเห็นไหมครับ ไอ้ภาพที่ผมเซฟทีแรกก็คือภาพโอเคห้าภาพ ภาพ เอ็น จี ห้าภาพ เนี่ยมันมาอยู่ข้างหลังแล้ว แต่ว่าในนี้มันมันถ่ายช่วงจังหวะที่เราทำ setup เมื่อกี้ครับ ที่เราปรับโหมดเป็น เปลี่ยนโหมด trigger นะใช่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเป็น external trigger จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเกิดการบันทึกภาพซ้ำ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 ไปเรื่อยๆนะครับผมแนะนำนะครับ แนะนำก่อนที่จะทำการ เปลี่ยนค่าหรือว่าอะไรอ่ะให้เข้ามาแก้ไขตรงนี้ก่อนหนึ่งจุดนะครับ ที่ควรแก้ไขนะครับ เป็นโหมด trigger mode นะครับ หรือปิด save image ตรงนี้ครับ อ่า ก่อนที่จะเรียกภาพหรือจะทำ setup ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเคลียร์ ภาพ ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า เวลาเราดึงภาพจากที่เราใช้งานอ่ะ เป็นยังไงนะครับ วิธีการดึงภาพครับเราคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ search หาภาพที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็คลิกไป สมมติเราเอาต้องการภาพ เอ็น จี มาทำการแก้ไขใหม่ นะครับ ผมก็ใช้วิธีการนำภาพ เอ็น จี นะแล้วกดโอเคเข้ามาครับ ภาพ เอ็น จี อันนั้นก็จะขึ้นมาที่หน้าจอเรานะครับ เราสามารถปรับแต่งหรือปรับพารามิเตอร์บางตัวให้เห็น หรือว่าปรับค่า จะบอกว่าค่าความเหมือนนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ ให้มันให้มันอ่านหรือว่าให้โปรแกรมนั้นนะสมบูรณ์หรือ cover ชิ้นงานอื่นๆนะครับได้ นะครับ ขั้นตอนของการดูภาพเซฟภาพแล้วก็ดึงภาพมาใช้งานก็จบประมาณนี้นะครับ